มามีสวัสดีค่ะ วันนี้มามีจะพามาทำ pork masala นะคะ กะหรี่อินเดีย ทำแบบง่ายๆ ไปดูขั้นตอนการทำกันนะคะ
มามีจะใช้ทิกก้ามาซาล่านะคะ เครื่องเทศเครื่องแกงอินเดีย ค้นเจอในตู้มันจะมาแบบนี้ อันนี้คือผงเครื่องเทศที่อยู่ที่ฝานะคะ มามีจะใช้ขวดหนึ่งอันนี้คือข้างในมัน ค้นเจอในตู้กับข้าวนะคะ ก็มามีทำกับข้าวจะหาดูทิกก้ามาซาล่า อันนี้เจียวหอมแดงก่อนนะคะหอมแขกค่ะเจียวหอมแขกให้หอมก่อนแล้วค่อยเอาหมูลงไปนะ ใส่เครื่องแกงนะคะ มามีใส่เครื่องแกงลงไปผัดเลยนะ เครื่องแกงอินเดียจะไม่เผ็ดนะคะมามีจะใส่ผงพริกป่นของเราลงไปเพิ่ม นี่เครื่องเทศที่อยู่ที่ฝาค่ะตรงนี้ใส่ลงไปเลย คน นี่จะปรุงรสเลยนะคะผงชูรส1ช้อนชา เกลือค่ะ วันนี้จะใส่เกลือสัก2ช้อนชานะ คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วใส่หมูค่ะหมูที่หม่ามีหั่นไว้เนาะ คนค่ะ หอมมากเลยนะคะ เสร็จแล้วหม่ามีจะใส่พริก ป่นของไทยนะคะเอาความเผ็ดนี่เลย1ช้อนชา เสร็จแล้วปรุงรสเสร็จแล้วปิดฝาหม้อตุ๋นไปจนหมูเปื่อยนะคะ มีใส่แครอทลงไปด้วย โอเค ปิดฝาตุ๋นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ
สุกแล้วค่ะ มันเยิ้มเลย